สวัสดีครับ แบคทีเรียในลำไส้มีบทบาทสำคัญในการชะลอความชราโดยช่วยป้องกัน ดี เอ็น เอ และเทโลเมียร์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าจุลินทรีย์นับล้านตัวเนี่ยที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเราอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการชะลอความชราและช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ การทบทวนงานวิจัยอย่างครอบคลุมล่าสุดชี้ว่าการมีไมโครไบโอมในลำไส้ที่สมดุลจะช่วยรักษาความเสถียรของ ดี เอ็น เอ และป้องกันเทโลเมียร์ ซึ่งคือส่วนปลายของโครโมโซมที่คอยปกป้องเหมือนฝาครอบนะครับ ซึ่งเทโลเมียร์เนี่ยจะสั้นลงตามธรรมชาติเมื่อเรามีอายุเยอะขึ้นนะครับ และเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการเสื่อมและก็ชราลงนะครับ งานวิจัยเนี่ยยังอธิบายนะครับว่าเมื่อแบคทีเรียในลำไส้เสียสมดุลหรือเรียกว่า Dysbiosis เนี่ยมันจะก่อให้เกิดการอักเสบและความเครียด และเกิดออกซิเดชันทั่วร่างกายนะครับ ส่งผลให้ ดี เอ็น เอ เนี่ยเสียหายและเทโลเมียร์ก็สั้นลงเร็วขึ้น จึงเร่งให้แก่เร็วขึ้นนะครับ แบคทีเรียที่ไม่ดีบางชนิดจะผลิตสารพิษและรบกวนกระบวนการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ตามธรรมชาติ ในขณะที่แบคทีเรียที่ดีเนี่ยจะผลิตสารที่ช่วยป้องกัน ดี เอ็น เอ และช่วยรักษาความยาวของเทโลเมียร์นะครับ ที่น่าสนใจคือการศึกษาคนที่อายุเกิน หนึ่งร้อย ปี พบว่าพวกเขาเนี่ยมีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่หลากหลายและมีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งช่วยลดการอักเสบและสนับสนุนสุขภาพการเผาผลาญ ไมโครไบโอมของคนเหล่านี้เนี่ยมักจะคล้ายกับคนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ช่วยให้พวกเขาแก่ช้าลงและมีสุขภาพยืนยาวมากกว่าคนทั่วไปครับ